ครับ หลังจากเลิกงานก็มา เดินเลาะดูครับ ภายในวัดสมาน รัตนารามครับวันนี้ น้ำ ขึ้นสูงมากเลยครับน้ำแม่น้ำบางปะกงขึ้นสูงมาก ครับ บรรยากาศรอบๆตังไอ้ตัง ตังครับ ทุกครับหรือยัง ตังครับ ขอเสียงหน่อยเร็ว เนอะขอเสียงหน่อยครับเออเก่งจังเลยครับ องค์พระพิฆเนศครับผม องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ของวัดสมาน โอ้เรือมาแล้วตัง เรือมาแล้วครับเรือมาแล้ว เรือมาแล้วดูเรือกันครับ โอ้ มานี่ตามมานี่มา วันนี้พ่อพาเดินดูมา เดินชมวัดสมานนะครับผมวัดสมานรัตนาราม มาไหว้องค์พระพิฆเนศได้นะครับ ทางนู้นจะเป็น หลวงหลวงพ่อ ห้าพระองค์ ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแล้วมาแล้ว มาทางนี้มา เดินชมวัดสมานนะครับอันนี้เป็น องค์เท้าองค์ พระพิฆเนศ องค์สวยองค์ใหญ่องค์สวยมากเลยครับ แล้วก็มี กระซิบหูหนู กระซิบหูหนูทางนี้นะครับ อยากได้โชคได้ลาภก็มากระซิบหูหนูได้ ตังครับโอ้ ตังเดินเที่ยวเลยเหรอ ตังเอ้ย อ่า ครับผมเดี๋ยวเดินไป พาไปดูพระพรหมเจ้าแม่กวนอิมนะครับ องค์ใหญ่ที่สุดนะครับ
นี่ แมนแมน
สไปเดอร์แมน นี่เป็น
นี่
โอ้นี่อะไร ของ
ป๊า
ครับ
แม่
ทองครับ มีน้ำตกด้วยครับ ทางไปดูงูแล้วมาดูงูแล้วพญานาคหรืองูเนี่ยงูแล้ว
โอ้ย
โอ้มาชมกันเลยครับผม เข้ามาชมได้เลยโอ้ สวยงามมากครับมาเที่ยวมาชมได้นะครับ ที่วัดสมานรัตนาราม อยู่ฉะเชิงเทราครับผม เที่ยวมาชมได้โอ้อันนี้ตังพาเที่ยวเหรอ ตังพาเที่ยวเหรอครับ ตามไปทางนี้มาทางนี้ตัง มาแล้วมาแล้วตังมา นี่เป็นปู่ฤาษี ปู่ฤาษีนะครับมากราบไหว้ได้ ถวายปู่ฤาษีนารอด นี่ก็เป็น กุมารกุมารีเทพ ลักยมครับผม มาไหว้มากราบไหว้มาสักการะได้นะครับ นี่ก็เป็นร้านอาหาร มาทางนี้มา ตามมานี่ ตามมานี่ พญาเต่า เต่าพญาเต่าครับผม เห็นไหม มีเต่าเยอะแยะเลยครับมาป้อนอาหารเต่าได้นะครับ
โอ้ย
มาแล้วตั้ง ครับอันนี้จะเป็น ศาลแจ็คครับศาลจีนนะครับ ครับผม ตอนนี้ตอนนี้ก็ เลิกคนเริ่มน้อยนะครับเพราะว่าเริ่มเย็นแล้ว นี่เป็นองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับ แม่กวนอิมองค์ใหญ่ ทางทุกครับยัง ทุกครับหรือยังทุกครับหรือยังครับครับให้ตังสุขภาพแข็งแรงนะ
นี่
แล้วก็ไปดูพระพรหมครับพระพรหมองค์ใหญ่นะครับ
โอ้ย นี่
ครับ
นี่
เดี๋ยวรอ ซื้อไม้กันสั่นมาก่อนเดี๋ยวจะได้ ถ่ายให้ชมให้ดูบ่อยๆนะครับ องค์ลือโจซือองค์นี้ครับ ตามมานี่เราตัง อันนี้ครับ ครับ ก็จบทางอยู่นี่อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ อ่าจบทริปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับเดตังครับ ทางสวัสดีครับเร็วกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้น้องด้วยนะครับช่องช้างพลายแก้วครับผม